เราพวกนี้ มาจากนักธุรกิจของเรานะ เราเจอธุรกิจหนึ่งที่ให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่เหมาะสม นะ และมีราคาที่เหมาะสมเพียงพอเนี่ย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราไปพบแล้วเนี่ย เราไปบอกลูกทีมทุกคนเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกทีมเนี่ย เขาได้บอกให้ทุกๆคนที่เขารู้จักเนี่ย รู้เรื่องนี้แบบเดียวกับการไปล้างอาหารหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม คือเรื่องของเรื่องก็คือลูกทีมของเราเนี่ย เขาไม่ต้องการให้ญาติหรือเพื่อนฝูงเขารู้แล้วก็กลัวว่าเขาจะกลายเป็นคนที่หากำไรจากเพื่อนฝูง เนี่ยเขาเลยเก็บมันไว้เป็นความลับแล้วก็ เขานึกอยู่ในใจนะลึกๆอ่ะนะว่าฉันขายไม่เป็นฉันไม่ชอบการขาย คราวนี้เรามาดูว่าจริงๆอ่ะไอ้เรื่องที่หายไปเนี่ยคืออะไร นะสิ่งที่หายไปคือความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ ลูกทีมของเราเนี่ย เขายังไม่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราเพียงพอนะ เขายังมองเห็นประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่ เราบอกเขา ในระดับเดียวกับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ซื้อได้ตามห้างทั่วไปอยู่ เขายังตื่นเต้นไม่พอและไม่พร้อมที่จะดำเนินธุรกิจเลย นะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เรา ต้องบริการเขาในฐานะของผู้บริโภคที่ดีที่สุด นะให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ กับเขาให้มากที่สุด เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจเกิดความรู้ความเข้าใจ ในผลิตภัณฑ์นี้ นะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย เกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์มากขึ้น ในระยะแรกเนี่ย เราต้องช่วยเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้คนที่เขารู้จัก จนกว่าเขาจะตื่นเต้นและเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ที่มากพอ จนเขาสามารถที่จะออกไปพูดด้วยความเชื่อมั่นของเขาได้ นะ และถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วล่ะถ้าเขาเชื่อมั่นแล้วเขายังไม่ขยับล่ะ เราจะทำยังไง พวกเราทุกคนเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็คือเราชวนคนมาได้เยอะเนาะเยอะพอสมควรแล้ว เราจะรู้สึกตื่นเต้นดีใจเวลาที่เรามีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาแล้วคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องรวยแน่ๆ แต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ย สมาชิกทุกคนที่เราชวนมาเนี่ย ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มียอดสั่งซื้อ แล้วก็ไม่เกิดสมาชิกใหม่ขึ้นมา คุณเนาะวันนี้ ผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะข่าวร้ายคือ ปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากตัวพวกเราเอง นะ ข่าวดีก็คือมันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะ ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ดีไหม ดีมากๆเนาะ หากเราอยู่ในธุรกิจเครือข่าย ลูกทีมที่อยู่ในลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะ มันมาพร้อมกับความเป็นผู้นำในธุรกิจของเรา แต่ว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่จำเป็น นะ เราต้องเป็นผู้นำเราถึงมี ความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ แล้วเราควรทำยังไงลองทำคำถามพวกนี้กับตัวเราเองเนาะทำเป็นเช็คลิสต์ก็ได้ นะ ข้อแรกคือ มีอะไรที่เราไม่ได้ทำ นะ ปกติเนี่ยเรามักมองไปที่ลูกทีมว่าเขา ไม่ได้ทำถูกไหม แต่เราลืมมองตัวเราเอง ในความเป็นจริงเนี่ยเรา อาจยังไม่ได้ถ่ายทอดวิธีการทำงาน แต่คาดหวังให้ลูกทีมเนี่ยทำงานได้โดยที่เรานั่งอยู่เฉยๆ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูเนาะ นะว่าเรากำลัง หาผู้มุ่งหวังอยู่ทุกเวลาหรือเปล่า เรากำลังแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดเวลาหรือไม่ เรากำลังแนะนำธุรกิจของเรา ให้กระจายออกไปหรือเปล่า เรามีการติดตามผล จากสิ่งที่เรากระทำหรือไม่ นะ เราได้ฝึกอบรมลูกทีมหรือเปล่า เรากำลังสร้างบรรยากาศของความคึกคักในเครือข่ายของเราหรือเปล่า นะ หรือว่า เรากำลังนั่งอยู่เฉยๆแล้วเราลูกทีมไปทำงาน คืออันนี้เนี่ยมันเป็นเช็คลิสต์ที่ดีมากเลยนะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่า อะไรที่เราไม่ได้ทำ ลองพิจารณาเรื่องพวกนี้ดูเนาะแล้วจะพบว่า เราจะมีวิธีถ่ายทอดการทำงานในลักษณะเดียวกันกับลูกทีมได้ยังไง ข้อ2นะครับสิ่งที่เราขาดอยู่ อันนี้ทำเป็นเช็คลิสต์ได้เลยนะ อะไรที่กำลังขาดอยู่ ในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ผู้มุ่งหวังหรือเปล่า กิจกรรมที่เราทำหรือเปล่า เป้าหมายของลูกทีมหรือเปล่า ความเชื่อมั่นศรัทธา การติดตาม หรือการพัฒนาลูกทีม มีอะไรขาดไหม นะ ลูกทีมของเราได้รับการอบรมที่มีประสิทธิภาพเพียงพอไหม ลูกทีมเรา ได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นจากเราหรือเปล่า ลูกทีมเรามีเครื่องมือในการทำงานที่พร้อม มากพอหรือไม่ ลูกทีมเรามีระบบในการแนะนำผลิตภัณฑ์และธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมหรือเปล่า และที่สำคัญ เราสื่อสารกับลูกทีมด้วยความชัดเจนและมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ การเป็นผู้นำในธุรกิจนี้นะครับ เรากำหนดระบบและวิธีการทำงานโดยการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อให้ลูกทีมเราทำตามได้ ในหลายๆกรณีลูกทีมเนี่ยเขาไม่ได้ขยับเนี่ยเพราะเขาขาดความเชื่อมั่นในส่วนนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มเติมให้เขาได้เนาะ นะครับ ข้อ3ลูกทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่ เรามีกิจกรรมอะไรในการทำให้ทีมงานมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันคือเป้าหมายที่ลูกทีมสามารถที่จะเล็ง แล้วก็ยิงออกไป ทำให้เขามี มุมมองและเป้าหมายทิศทางที่ชัดเจนที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถไปต่อได้ ในธุรกิจนี้นะไม่มีอะไรที่กำหนดเป้าหมายให้ลูกทีมได้ดีเท่ากิจกรรม และกิจกรรมที่เราใช้เป็นประจำก็คือการให้รางวัล และประกาศความสำเร็จของลูกทีมที่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายและกำหนดระยะเวลาให้ทีมงาน เพื่อสนับสนุนชี้แนะ และช่วยเหลือเขา ให้รางวัลและประกาศความสำเร็จของลูกทีมเมื่อเขาทำมันสำเร็จ นี่เป็นจุดสำคัญเลยนะ คือ จริงๆเนี่ยใน Seven Action เนี่ยเราก็มีการบอกเนาะว่า เราต้องมาวางแผน3สัปดาห์แรกว่าเราควรทำอะไร ในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เขาเข้าระบบพัฒนาตัวเขา แล้วก็ ให้เขาเรียนรู้ระบบจนเขาสามารถที่จะ ออกแบบแผนงานของเขาด้วยตัวเอง ตรงนี้อยู่ใน Seven Action เลยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ จะให้ลองเข้าไปศึกษาดู นะ คือส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีแนวทางวิธีการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วทำให้เขาเนี่ยไปต่อได้ มาถึงข้อ4ตอนนี้เรากำลังจับมือหรือปล่อยมือลูกทีมของเรา หากเราต้องการให้ทีมงานมีความกระตือรือร้นเราต้องจุดไฟให้ติด ย้ำเลยนะจุดไฟให้ติด สมาชิกโดยทั่วไปเนี่ย มักจะชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจแล้วรอดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าคนที่เป็นผู้นำนะ เขาแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจแล้วเนี่ยเขาลงมือทำสร้างผลลัพธ์ขึ้นมา เราจำเป็นต้องคล้องแขนลูกทีมของเราและทำให้เกิดความเชื่อมั่น เกิดความมุ่งมั่น ทำให้เขามองเห็นภาพของความสำเร็จในธุรกิจ ร่วมกัน ไม่ใช่ปล่อยมือหลังจากการอบรม แล้วหวังว่าเขาจะรู้แจ้งด้วยตัวเอง ให้กำลังใจเขาวาดความสำเร็จร่วมกัน ให้เขาเห็น คล้องแขนลูกทีมไว้ให้แน่น ให้แนวทางการทำงานอย่างเป็นระบบ อย่างเป็นขั้นตอน คล้องแขนลูกทีมแล้วก็เดินทางไปกับเขา นำพาลูกทีมสู่ความสำเร็จทีละขั้นทีละขั้น ดีไหม ดีมากเนาะ นะครับ ข้อ5เรากำลังทำให้ลูกทีมต้องพึ่งพาตัวเราตลอดไปหรือเปล่า ข้อนี้สำคัญเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เราให้ความช่วยเหลือลูกทีมจน เขาทำอะไรไม่เป็นเลย ตรงนี้ทำให้เขาลำบากในระยะยาว แต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือ การทำงานเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความโดดเด่น ไม่ได้ต้องการความยอมรับนะ ผู้นำหลายคนในธุรกิจนี้ต้องการความยอมรับมากเกินไป นะ เขาทำงานทุกอย่างให้ลูกทีมทั้งหมดเลย คือลูกทีมไม่ต้องทำอะไรเลย นะ มันก็เลยทำให้ลูกทีมเนี่ยต้องพึ่งพา แม่ทีมคนนั้นไปตลอดเวลา ไม่มีความเติบโต มันก็ลำบากถูกไหม อย่าลืมว่าตำแหน่งของเราและลูกทีมของเราเนี่ยคือผู้แทนจำหน่ายอิสระ บริษัททุกบริษัทมีแนวทางในการพัฒนาสมาชิกอยู่แล้วนะ ให้สามารถทำงานอิสระได้ตามใจที่เขาปรารถนา ตัวบริษัท และพวกเราเนี่ย เป็นคนที่ยืนอยู่หลังเวที ให้บทบาทที่เขาจะแสดงออกไป คอยช่วยเหลือสนับสนุนให้เขาสามารถดำเนินงาน สู่ความสำเร็จในทิศทางที่ถูกต้องที่สุด แม่ทีมจะต้องสร้างทีมงานโดยสร้างประสิทธิภาพ ของลูกทีมเพิ่มขึ้น นี่คือสาเหตุที่เราต้องชวนเขาเข้ารับการอบรม ในแต่ละคลาสในแต่ละบท ในแต่ละเรื่อง เพื่อพัฒนาให้เขาเนี่ย สามารถเติบโตในระดับต่างๆดังนั้นนะครับ บทนี้สรุปอยู่ตรงนี้ฮะ หากลูกทีมของเราไม่ทำงาน เราแก้ไขได้2ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ทำตัวเป็นผู้นำที่ดีให้การสนับสนุน ชี้นำ สละแรงกายแรงใจของเราและเวลา เพื่อทำงานกับคนที่มีความมุ่งมั่นให้เต็มที่ แต่ถ้าเราทำ ทั้งหมดที่ว่ามาแล้ว ทั้ง5 checklist อะไรเรียบร้อยแล้ว ครบหมดแล้ว นะ ลูกทีมยังไม่ขยับ สิ่งที่เราควรทำคืออะไร มองหาคนอื่นที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากพอแล้วก็ช่วยเหลือเขาให้เต็มที่ บทสรุปบอกว่าการออกลูกใหม่สักคนง่ายกว่าทำให้คนตายคืนชีพ แต่ที่สำคัญคือ เราได้พยายามทำให้คนที่ยังไม่ตายเนี่ยเขาไม่ตายหรือเปล่า ตรงส่วนนี้สำคัญมากเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถเติบโตทวีค่าอย่างเต็มที่ได้มากที่เราต้องการ ในส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะคือบทนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เราหาคนไปอย่างเดียวนะแต่ว่าบอกว่า สำหรับคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยเราต้อง พยายามที่จะ ส่งเสริมพัฒนาเขาให้เขารู้จักผลิตภัณฑ์มากพอรู้จักธุรกิจมากพอ ให้เขาเข้าใจกระบวนการขั้นตอนการทำงานของเรามากพอ จนเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะผลักดันที่ลูกทีมที่ยังมีความมั่นใจ ยังมีความกระตือรือร้นไม่มากพอเนี่ยเขาสามารถที่จะ เติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ อัพตำแหน่งขึ้นมาเป็น SDP เป็น KDP TDP เนี่ยเป็น AEDP แล้วก็สามารถเติบโตขึ้นได้ และความเติบโตของเขาเหล่านี้จะสร้างความสำเร็จให้เรา ในวันนี้ก็ขอแชร์ 10 วันในบทที่ 30 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็ขอต่อ ไปที่ประสบการณ์ของผู้ประสบความสำเร็จเนาะโดย เรืออากาศตรี Pairat Janpum เรียนเชิญพี่ต้อมครับ
ครับพี่โกขอบคุณมากเลยครับ เอ40อ๋อโอเคโอเคผมดูเวลาผิดผมดูเวลาผิดนึกว่า30ครับก็เราเริ่ม20เนาะขอบคุณนะครับพี่โกเช้านี้เนาะได้รู้หลายเรื่องเลยที่เราอาจจะยังลืมไปนะครับเราเคยรู้แต่เรายังไม่ได้ลืมไปแล้วเราลืมไปที่ยังไม่ได้ทำเพิ่มเนาะ หนึ่งส่วนคือเรื่องของการออกลูกใหม่ง่ายกว่าการทำให้คนตายฟื้นคืนชีพนะครับชอบคำนี้และก็แต่อย่าลืมว่ายังมีใครบางคนที่ยังอยากให้เราพัฒนาอยู่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะสำหรับการพัฒนาเนี่ยเราคุยเขา เราคุยเขาเราสื่อสารกับเขามากพอเราเข้าใจเราเรียนรู้มากพอเราอาจจะต้องได้นั่งคุยกันได้นั่งทำงานด้วยกันมากพอนะครับถึงจะเข้าใจกันนะเนาะเพราะจริงๆแล้วแม่ มันพูดยากจริงๆนะเรื่องผู้นำเนาะมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับบางครั้งก็คำนวณได้บางครั้งก็คำนวณไม่ได้เนื่องจากมันเป็นเรื่องของคนนะเนาะ <laughs> เออ
ใช่
มันเป็นเรื่องของคนมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่ว่ามันก็ ไม่ยากเกินไปที่จะทำให้เราเข้าใจใครบางคนได้ครับ เกิดจากที่
อืม
เราศึกษามากพอเนาะเล่มหนึ่งที่น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ เล่มหนึ่งที่น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้เรื่องของ How to Win Friends and Influence People นะครับ เรื่องของการชนะมิตรและจูงใจคนครับ เป็นเล่มที่ ผมต้องกลับมาอ่านรอบที่ 3 รอบที่ 4 เนี่ย รอบนี้น่าจะรอบที่ 4 ผมต้องกลับมาอ่านรอบที่ 4 เพื่อหลาย ๆ ครั้งเราจะกลับมาใส่ใจคนดีขึ้น เพื่อหลาย ๆ ครั้งเราจะกลับมา เข้าใจคนมากขึ้น ได้จากหนังสือเล่มนี้ ผมก็เริ่มจากหนังสือเล่มนี้นะ เรื่องของการเข้าใจคนครับ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มกลับมาอ่านรอบที่ 4 แล้ว ในการทำธุรกิจมา 8 ปีเนี่ย 2 ปีอ่านครั้งหนึ่ง2 ปีอ่านครั้งหนึ่งก็ถือว่ายังช้าอยู่ ประมาณอยากให้อ่านปีละครั้งหรือ 6 เดือนครั้งมาเนี่ยเราจะเข้าใจมนุษย์มากขึ้นจากหนังสือเล่มนี้นะครับ How to Win Friends and Influence People นะครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาเนกี้นะฮะ แปลโดยคุณอาสาขอจิตเมธเมื่อร้อยกว่าปีแล้วร้อยกว่าปีแล้ว เป็นหนังสือที่คลาสสิกมาก แต่ว่าอย่าลืมนะ หนังสือเก่าก็จริง บางครั้งผมเองก็ยังดูแคลนหนังสือเดิม หนังสือเก่านะ ยังดูแคลนยังไม่ได้ให้ความมั่นใจให้ความเชื่อมั่นกับหนังสือเก่า แต่ว่า อย่าลืมว่าพระอาทิตย์ที่ขึ้นเช้านี้ กับพระอาทิตย์ที่ขึ้นเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย อย่าลืมว่ามันเป็นดวงเดียวกันนะ <laughs> เป็นดวงเดียวกัน ดังนั้น ประสบการณ์ของคนมีอายุประสบการณ์ของคนที่ผ่านโลกมามากร้อยกว่าปีนี่ครับ มันเป็นเรื่องที่คลาสสิกและยังใช้ได้เสมอครับ หลักการของคนหนุ่มกับหลักการของคนมีอายุ จะเรียกว่าคนแก่มันก็คนละเรื่องกันนะเนาะเขายังใช้ได้เสมอเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ตอนเที่ยงวันแบบนี้ฮะแม่ไม่รู้ตัวเองคิดได้ยังไงฮะ <laughs> ครับ เนาะใช่ครับ ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝั่ง ยิ่งสปอนเซอร์เยอะเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจผู้คนมากขึ้น อันนี้เห็นด้วยด้วยนะครับ ยิ่งสปอนเซอร์คนเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งคุยกับคนในการติดตามคนมากเท่าไหร่ ก็จะเข้าใจคนมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ใช่ต้องกลับไปอ่านเพิ่มนะ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะครับอ่ะทีนี้เช้านี้ครับมีข้อคิดแรงบันดาลใจดีๆ จากบุคคลต้นแบบมาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นใคร ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเนาะพวกเราชอบมากเลยเวลาเจอเขาในงาน F3 ครับก็ พี่หน่องนะฮะทศพลสุทางกูลนะครับ ก็ Group Executive Business Partner และผู้บริหารสโมสร 10 ล้านครับ ซึ่งเป็นโค้ชของพี่ฟูจันงามผู้ยิ้มที่เป็นเจ้าของสาขาพิษณุโลกนะครับ ที่โอ้โห เธอถ่ายรูปมาแต่ละรูปนี่แซบยิ่งกว่าอะไรครับ อายุ 50 จะ 60 แล้วนะ แต่ถ่ายรูปออกมาแล้ว โอ้โห ยังออกกำลังกายยังสาว ยังหนุ่มป๊อหล่อเฟี้ยวว่างั้นเถอะ คือพี่หน่องเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นธุรกิจนี้จากธุรกิจ เขาเรียกอะไรนะเขาชวนไปฟังเขาชวนไปทำธุรกิจ จริงๆพี่หน่องก็เป็นพูดง่ายๆคือเป็นนักเลงคนนึงอ่ะเป็นนักเลงคนนึงสมัยเป็นเทคนิคก็ไม่เคยได้เรียนนะครับเติบโตมาจากบ้านที่เป็นชาวนาเนี่ยฮะเป็นนักเรียนที่ใช่ประสบการณ์มีคุณค่าเสมอครับ เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เข้าเรียนเทคนิคครับคือจับพลัดจับถูได้เข้าเรียนเทคนิคเพราะบ้านก็ค่อนข้าง มีฐานะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เข้าเรียนช่างกล แล้วก็ ตีกันตลอดแบบนี้ครับวันวันหนึ่งไม่ได้พกไม้บรรทัดไปพกแต่มีดกับปืนไปแบบนี้ครับแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊ง ดื่มเหล้าตลอด มีเรื่องตลอดไม่รู้จะเอาเวลาไหนครับไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปเรียนครับสุดท้ายจับพลัดจับถูมาก็จบมาแล้วก็ได้ไป อยู่โรงเรียนการรถไฟโรงเรียนการรถไฟเนาะ แล้วก็โรงเรียนการรถไฟเสร็จแล้วก็ได้ คุณไพโรจน์ได้พี่ไพโรจน์ครับดิลกพัฒนามงคลซึ่งเป็น Area Regional Executive Partner ครับได้ชวนไปดูธุรกิจ เครือข่ายที่หนึ่งซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยแล้วก็ ชวนไปฟังชวนไปฟังชวนไปฟังที่แรกก็ชวนฟังมั่งไม่ฟังมั่งฟังมั่งไม่ฟังมั่งแต่ผมชอบคำนี้นะผมชอบคำนี้ คุณไพโรจน์บอกว่าเราต้องไปนะเราเหมือนแม่งานถ้าเราไม่ไปไม่ไปนั่งตบมือไม่ไปเปิดเพลงไม่ ไปอยู่ในห้องอ่ะคนฟังเขาจะพูดไม่ได้ฮะขาดเราไปคนหนึ่งไม่ได้ครับเราไปเรานั่งในห้องเหมือนเป็นงานของเราเหมือนเราเป็นแม่งานครับถ้าเขาไม่มีเรา ก็จะ งานก็จะดำเนินไม่ได้ผมชอบคำนี้นะเหมือนเราเป็นเจ้าของงานและจริงๆเราก็เป็นเจ้าของงานนะครับ ถึงวันไหนไม่มี prospect ถึงวันไหนไม่มีทีมงานเข้าเรียนเราเองตัวเราจริงๆนั่นแหละที่เราต้องสมควรเข้าเรียนครับอย่างน้อยเอาตรงเลยนะภายในเวลาเนี้ยคือคอร์สมันเยอะมากใช่ไหมครับบางครั้งเราก็เข้าเรียนไม่ทันนะเนาะเข้าเรียนไม่ทันเพราะเราก็ติดภารกิจใช่ไหมจริงๆอาจจะไม่ต้องฟังย้อนหลังทั้งหมดก็ได้เพียงแค่เข้าเรียนให้ทันกับคอร์สที่เขามีครับ เข้าเรียนให้ทันกับคอร์สที่เขามีและตั้งใจเข้าเรียนกับคอร์สเนาะ นะฮะ ทีนี้อะไรล่ะทีนี้หลังจากที่เข้า ฟังก์ชันกับพี่ไพโรจน์ครับก็มีโดดบ้างมีเข้าบ้างมีโดดบ้างมีเข้าบ้างครับในธุรกิจ เครือข่ายเดิมอะเนาะแต่อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเขาก็ฉลาดเนาะเขาฉลาดเขาชวนพี่หน่องไว้ว่าน้องชวนมาเปิดเครื่องเสียงหน่อยเห็นว่าชอบด้านนี้เนี่ยครับเขาก็มาเที่ยวเปิดเครื่องเสียงใช่ไหมฮะเที่ยวเปิดเครื่องเสียงที่จริงแกก็ไม่ได้ชอบธุรกิจเครือข่ายนะแต่ก็เกรงใจนายช่างเนื่องจากเป็นหัวหน้านะครับ ก็ไปเปิดเครื่องเสียงให้ คนที่เปิดเครื่องเสียงคนที่ดูแลเรื่อง sound เนี่ย มันต้องฟังห้องดีๆนะถ้าเราสังเกตนะเขาต้องฟังห้องดีๆเพราะว่า วิทยากรจะพูดจบตอนไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะวิทยากรจะขึ้นคนใหม่ MC Moderator จะขึ้นช่วงไหนก็ไม่รู้ครับ แต่เพลงต้องเปิดใช่ไหม MC ขึ้นต้องเปิดเพลงแล้วค่อยๆเบาลงใช่ไหมครับ MC ลงเชิญวิทยากรขึ้นก็ต้องเปิดเพลงแล้วค่อยเบาลงใช่ไหมดังนั้น ต้องเงี่ยหูฟังตลอดเวลาเพื่อไม่ให้การเปิดเพลงผิดพลาดนะครับ ดังนั้น อย่าลืมว่าคนที่เป็นดูแลเครื่องเสียงนะครับ จะต้องคอยควบคุมบรรยากาศในห้องทั้งหมด ควบคุมบรรยากาศให้ซึ้ง ก็เปิดอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมครับ ควบคุมบรรยากาศให้คนร้องไห้ ระหว่างวิทยากรพูดก็ต้องเปิดอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราเห็นว่าคนที่คุมอารมณ์เราในห้องได้ทั้งหมด นอกจากวิทยากรแล้วก็คือคนเปิดเพลงนี่แหละ ดังนั้น พี่หน่งก็เลยต้องเงี่ยหูฟังตลอดเวลา เวลาที่วิทยากรพูดดังนั้นเขาก็เลยได้เต็มๆครับ เขานั่งอยู่นอกห้องดูแลเครื่องเสียงก็จริงนะ แต่เขาต้องเงี่ยหูฟังเสียงวิทยากรตลอดเวลาดังนั้นเขาก็เลยได้ เนื้อหา ได้สิ่งที่วิทยากรพูด ได้สิ่งที่วิทยากรอยากสื่อสารครับ เพราะเขาต้องนั่งฟังตลอดเวลาและได้เนื้อหามากกว่าคนที่นั่งในห้องบางครั้งด้วยซ้ำเพราะคนที่นั่งในห้องคือบางครั้งคืออะไรนะ คือบางครั้งก็เล่นไลน์เนาะบางครั้งก็โปรโมชั่นแบบนี้แต่เขาทำไม่ได้เขาต้องนั่งฟังตลอดเวลาเนื้อหาเขาได้เยอะกว่านะครับก็เลยทำให้เขาตกผลึกและก็ทำให้ ประสบความสำเร็จในธุรกิจ เครือข่ายเดิม แต่ก็แกก็ไม่ได้เล่านะ เพราะผมก็พยายามฟังหลายรอบ แกก็ไม่ได้เล่าว่าทำไมถึงหยุดทำธุรกิจเดิมครับ ก็เลยไป สอบเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ <laughs> สอบเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเป็นอบตมาอยู่ ในนักการเมืองท้องถิ่น และแกก็ได้ด้วยนะ แต่แกไม่ได้เสียตังค์นะฮะ แกพูดโดนใจเนี่ย แกพูดโดนใจเป็นผู้นำคนได้ เคยเป็นผู้นำนักเลงสมัยก่อน แกเล่าแบบตลกนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เพราะเหตุนั้นไหมแต่แกก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่แกก็บอกว่าสุดท้ายคือ มันอาจจะไม่เหมาะกับพี่หน่องครับ เพราะเนื่องจากว่าแกเป็นคนพูดตรงและตรงไปตรงมา แต่การเป็นนักการเมืองคือต้องเป็นนักการทูตอ่ะ คืออาจจะต้องมีหลบเลี่ยง มีอะไรบ้าง อาจจะตรงบ้างหรือเบี้ยวบ้างหรือเทาๆบ้างอะไรครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับแกในงานนี้แกก็เลยลาออกครับ ลาออกสุดท้ายก็ไปขายอาหารทะเลครับ เพราะมีลูกแล้วไปขายอาหารทะเล มีลูกแล้วนี่ทำไงอ่ะ ต้องขายอาหารทะเลเพื่อส่งลูกเรียนครับ ทีนี้ ทำไงล่ะทีนี้ อาจารย์ไพโรจน์มาเจอธุรกิจ Unilever Life ครับ ก็อยากจะชวนพี่หน่อง เนื่องจากว่าพี่หน่องเป็นผู้นำคนหนึ่งที่โหใช้ได้อะตั้งใจเรียนแล้วก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ตอนนี้เป็น Group Executive ยังไม่เป็น Area ใช่ไหม แต่เป็นสโมสร 10 ล้านแล้ว เป็นคนที่เข้าใจธุรกิจอย่างจริงจังก็เลย ไม่รู้จะชวนยังไงครับ อาจารย์ไพโรจน์ก็เลยชวน บอกว่า น้องหลานอยากกินปลาหมึกหมายถึงลูกอาจารย์ไพโรจน์ครับอยากกินปลาหมึกอยากกินอาหารทะเลก็เลยเอาไปส่งครับไปส่งที่กรุงเทพนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะไปส่งที่กรุงเทพแล้วก็ได้นั่งสปอนเซอร์กันได้นั่งคุยกันสุดท้ายครับก็เลยได้กลับเข้ามาที่ Unilever ครับได้เข้ามาเรียนได้เข้ามาทำจริงจังจนสุดท้ายครับเป็น Area Executive เป็นสโมสร10 ล้านอย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับเนื่องจากมีทักษะเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ เข้ามาที่ Unilever Life ก็ใช้ทักษะเดิมต่อได้เลยซึ่งแกก็ให้ข้อคิดดีมากเลยนะเรื่องหนึ่งที่เขาชอบพูดคือเรื่องของบัวพลาสติกครับเรื่องของ 5ญาติ5ฝ่ายเนาะแต่วันนี้ จะพูดเฉพาะเรื่องญาติ5ฝ่ายที่พี่หน่องชอบพูดบ่อยๆครับคือ ป้าอ้าง ป้าอ้างนางเลื่อนเพื่อนผัดลุงพอดี <laughs> จำได้4อย่าง <laughs> เอา4อย่างพอเนาะ ป้าอ้างครับอ้างตลอดเลยเวลาชวนเนี่ยครับ อ้างว่าเดี๋ยวไปทำอันนั้นอ้างว่าเดี๋ยวไปทำอันนี้อ้างว่าเดี๋ยวไปทำอันนู้นเดี๋ยวขอ ครั้งหน้าละกันนะครับF3 ครั้งนี้ อ้างว่าเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวญาติมาเนี่ยครับอ้างว่าเดี๋ยวรอ F3 ครั้งหน้าเลยละกันนะเดี๋ยวมาใหม่ ครับนางเลื่อนก็คือเลื่อนเราตลอดเวลาครับแต่เราก็ไม่เป็นไรเนาะเลื่อนให้นัดนัดให้เลื่อนเลื่อนให้นัดในเลื่อนเพื่อนผลัดครับผลัดแล้วผลัดอีก แล้วก็ลุงพอดีครับพอดีญาติมาพอดีลูกป่วยพอดีแม่ไม่สบายเนี่ยครับก็คือจะเจอญาติ5ฝ่ายนี้ตลอดสุดท้ายลุงจะ ป้าอ้างนางเลื่อนเพื่อน หลาน เป็นป้าอ้างเป็นหลานนางเลื่อนเป็นเพื่อนของลุงผัดแล้วก็ พอดีสุดท้ายแล้วก็เป็นลุงจะลุงจะ ใช่ไหมลุงพอดีกับพี่จะนั่นแหละพี่โกขอบคุณมากครับพี่โกจำแม่นมากคือสุดท้ายคือเราต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ เพราะอะไรเพราะเราต้องชวนคนตลอดอ่ะเพราะเราต้องหาผู้นำตลอดใช่ไหมครับเพราะเราต้องหาลูกค้าโอเคลูกค้าเดิมซื้อซ้ำแต่ก็ต้องมีลูกค้าใหม่มาทดแทนลูกค้าเดิมที่หายไปใช่ไหมครับมีผู้นำใหม่มาทดแทนมีน้ำใหม่เข้ามามีล็อตใหม่เข้ามากับผู้นำเดิมที่หายไปนะครับเราต้องเจอการปฏิเสธตลอดเวลาสุดท้ายเราจะเข้าใจ เราจะเข้าใจ เราจะเข้าใจไม่ใช่เราชินนะสุดท้ายเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่หน่องบอกว่า สรุปเราบอกว่า ใครไม่ใช้เราก็ใช้ต่อไปเราไม่ทำใครไม่ทำเราก็ทำต่อไปครับ หน้าที่เราคือนำเสนอหน้าที่คือมันปฏิเสธหน้าที่มันคือปฏิเสธสุดท้ายคือมาดูกันว่าเรา เราทำหน้าที่นำเสนอมันทำหน้าที่ปฏิเสธสุดท้ายมาดูว่าใครจะชนะครับใครจะชนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือขาเข้าต้องมากกว่าขาออกแค่นั้นเองครับก็จะมีคนอยู่มากกว่าคนออกครับแค่นี้แหละและอย่าลืมว่าสุดท้ายคือเราก็ต้องการแค่3คนเนาะพี่หน้องพูดเนาะต้องการแค่3คนที่จะเป็นแอเรียทำให้เราเกษียณแบบนี้ครับ สุดท้ายต้องการแค่3คนเราก็ต้องหาทำไม่ทำก็ทำต่อไปใครไม่เลิกเราก็ไม่เลิกครับใครไม่ทำเราทำใครไม่ใช้เราใช้ใครไม่กินเรากินใครไม่เลิกเราก็ไม่เลิกทำแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวสุดท้ายก็จะมีคนอยู่กับเราอย่างพี่หน่องเองที่เขาพูดก็คือเนี่ยครับมีพี่ฟูจันงามผู้ยิ้มอยู่กับเขา1สายก็มีรายได้สโมสร10ล้านแล้วเป็น group Executive แล้วครับนะฮะ ก็สรุปจากข้อคิดจากพี่หน่องวันนี้ที่เขาพูดบ่อยๆครับเขาบอกว่าผู้ชนะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะคำกลอนที่พี่หน่องพูดบ่อยๆครับผู้ชนะ มีปัญหาเอาไว้ข้ามผู้แพ้ยอมคุกเข่าอยู่ตรงหน้าผู้ชนะมักมีการแบ่งเวลาผู้แพ้ว่าเวลานั้นไม่มี ผู้ชนะมักบอกฉันขอช่วย อ่ะเอาเป็นว่าครับจำได้แค่3บรรทัดเนี่ย <laughs> จำได้ไม่หมดแต่รู้แค่ว่าวันนี้เราต้องเป็นผู้ชนะเพื่อแบ่งเวลาเพื่อสร้างธุรกิจเพื่อสร้างธุรกิจนี้เป็น passive income เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานนะเนาะโอเคแหละ ลูกหลานก็ต้องสร้างของตัวเองส่วนหนึ่งแต่จะดีมากถ้ามีพ่อแม่คอย support คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเราเป็นคุณยายเราเป็นคุณปู่เราเป็นคุณตาเราเป็นคุณน้าคุณลุงที่มีตังค์ลูกหลานก็อยากจะมาหาลูกหลานก็อยากจะมา take care ดูแลเอาใจใส่ครับเพราะยุคนี้เนาะ มันไม่ใช่แค่เรื่องมีความดีนะต้องมีรายได้ต้องมีเงินด้วยเงินคือพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเราได้ครับก็ เงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างของ ชีวิตแต่หลายๆอย่างของชีวิตมันต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนนะเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้อาจจะเลยเวลาเนาะ 7:55 ครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับในเรื่องของแรงบันดาลใจ4ข้อนะครับ